กำเนิดไดโนเสาร์ ถ้าเรารู้ว่าพวกมันมาจากไหน จะช่วยให้เราเข้าใจว่าทำไมไดโนเสาร์จึงสูญพันธุ์ นักวิทยาศาสตร์ส่วนมากคิดว่า สิ่งมีชีวิตทั้งหมดมีการเปลี่ยนแปลงทีละน้อย เรียกว่าวิวัฒนาการ ซึ่งทำให้สัตว์เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาให้เหมาะสมกับสิ่งแวดล้อม เอาตัวรอดอย่างไร บางครั้งสิ่งแวดล้อมอาจเปลี่ยนแปลง สัตว์ที่ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้จะมีชีวิตรอด ขณะที่ตัวอื่นตาย ชาลส์ ดาร์วิน นักวิทยาศาสตร์ผู้โด่งดังเรียกสิ่งนี้ว่าการคัดเลือกโดยธรรมชาติ แต่หลายคนเชื่อว่าพระเจ้าสร้างโลกและบรรจุสัตว์ไว้ในโลกเหมือนที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ จากน้ำสู่บนบก เมื่อกว่า 350 ล้านปีที่แล้ว ไม่มีสัตว์อาศัยอยู่บนบก แต่เมื่อแหล่งน้ำเริ่มแห้งลง ปลาบางชนิดจึงเริ่มขึ้นมาจากน้ำ 350 ล้านปีก่อน สัตว์ที่มีขาที่เรียกว่าสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก วิวัฒนาการขึ้น พวกมันอาศัยบนบก แต่อยู่ใกล้กับน้ำเพื่อวางไข่ เมื่อ 310 ล้านปีก่อน สัตว์เลื้อยคลานวิวัฒนาการขึ้น ร่างกายของมันตอนนี้เหมาะแก่การดำรงชีวิตบนบก เพราะผิวหนังแห้งเป็นเกล็ดป้องกันแสงแดด 230 ล้านปีก่อน สัตว์เลื้อยคลานบางชนิดมีวิวัฒนาการให้ขาตรงและแข็งแรงขึ้น พวกมันคือไดโนเสาร์ชนิดแรก การคัดเลือกโดยธรรมชาติ ผีเสื้อกลางคืนเปปเปอร์แสดงให้เห็นว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้สัตว์มีวิวัฒนาการ ผีเสื้อกลางคืนเปปเปอร์บางชนิดสีเข้ม บางชนิดสีซีด เมื่อ 200 ปีก่อนมีชนิดสีซีดมากกว่า ชนิดที่มีสีซีดมีเฉดสีใกล้เคียงกับสีของต้นไม้ นกจึงจับสีเข้มกินมากกว่าเพราะมองเห็นง่าย แต่เมื่อมีการสร้างโรงงานหมอกควันทำให้ต้นไม้สีเข้มขึ้น ตอนนี้นกจึงจับผีเสื้อชนิดสีซีดง่ายขึ้น ผีเสื้อชนิดสีเข้มจึงรอดชีวิตมากขึ้นและมีลูกสีเข้ม ไม่นานพวกมันจึงมีมากขึ้น